สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระกันด้วยนะคะ หลายๆท่านเมื่อวานที่ได้รับชมอาจารย์นะคะ ก็ได้รับความเฮงความปังกันไปนะคะ ทั้งไทยเย็นแล้วก็ฮานอยปกตินะคะ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับทุกท่านด้วยที่ได้รับโชคลาภกันไปนะ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูตัวเลขเด่นประจำวันนะคะ ดาวเด่นประจำวัน ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ค่ะได้มาจากท่านอาจารย์ยาขัตติยวัฒน์นะคะ เจ้าของสถาบันตักศิลาของเรา ซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี้ยค่ะสำหรับท่านที่อยากจะมาเรียนฟรีนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันนะคะ แล้วก็อาจารย์สุวิทย์นาคเกษมค่ะ อาจารย์แป๊ะ อาจารย์กิติภูมิ แล้วก็อาจารย์ชาญโฮลี่นะคะ ทุกท่าน สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ว่าอาจารย์สอนตรงกับวันไหนกันบ้างนะคะ ก็สอบถามเส้นทางหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มดาวเด่นประจำวันเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกของวันนี้นะคะ คือดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดนะคะ หรือดาวเสาร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์นะคะ และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่สองนะคะ หรือดาวเด่นตัวที่สองดาวจันทร์ค่ะ ดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่สามดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่ห้ามีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวสี่ค่ะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวห้านะคะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวเก้านะคะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตค่ะ อยู่ในตำแหน่งมหาธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะสำหรับดาวเด่นประจำวันอาจารย์ก็จะคัดจากจากราศีนะคะ มาให้ทุกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์ แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ วันนี้ที่อาจารย์ชอบค่ะดาวดวงแรก เจ็ดค่ะ ห้านะคะ เก้าค่ะ หนึ่งค่ะ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ ชอบตัวเดียวนะคะ อาจารย์ให้เด่นนะคะหกค่ะ หกนะคะ แล้วก็อีกเช่นเดิมค่ะเก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันท่านสามารถกลับหัวกลับหางได้ เอาตามที่ท่านชอบได้เลยนะคะ แล้ววันนี้พิเศษค่ะ มีคอมเมนต์แล้วก็มีเอ่อไลน์มาหาอาจารย์ส่วนตัวนะคะ ที่ สมาชิกหลาย ๆ ท่านที่ได้ติดตามชมอาจารย์นะคะ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ อาจารย์ช่วยจับคู่สามแบบเน้น ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทุกอย่างใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ ตัวเลขที่อาจารย์ชอบนะคะ ถ้าจะให้จับสามนะคะสำหรับท่านที่ชอบ เก้านะคะ ห้าค่ะ เจ็ดค่ะ เก้าห้าเจ็ดนะคะ ลองดูได้เลย อีกคู่หนึ่งนะคะ หนึ่งค่ะ เก้าค่ะ เจ็ดค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ชุดแรก เก้าห้าเจ็ด ชุดที่สอง หนึ่งเก้าเจ็ด ท่านสามารถนำสลับอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ท่านชอบหรือท่านที่ชอบสองตัวสามารถนำไปจับคู่ได้เลย หรือนำตัวเลขในจักรราศีนะคะ จับคู่ได้เลยวันนี้เต็มหน้ากระดานหน่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้ให้เผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ไม่รู้จะไปแนวทางไหนนะคะ ก็นำตัวเลขที่อาจารย์จับไว้ให้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ใต้ YouTube อาจารย์ก็จะตอบทุกคำถามเลยค่ะสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งพลังบวกมา อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันไปตลอดแบบนี้ไปในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศเริ่มจะร้อนแล้วก็มีเสียงนกด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ